ถ้าถามว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวง หนึ่งคำถามนี้อาจมีได้มากกว่า หกสิบ ล้านคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ หรือวัยไหนๆ ก็ล้วนมีคำตอบไปในแนวเดียวกัน ผมเองเป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามหาคำตอบให้กับคำถามนี้ ว่าทำไมผมถึงรักในหลวง ทำไมความจงรักภักดี ถึงก่อตัวในจิตใจมากมายได้ถึงขนาดนี้ย้อนกลับไปในวัยเด็ก เราลืมตาขึ้นมาบนผืนแผ่นดิน ที่มีพ่อแห่งแผ่นดินชื่อว่าภูมิพล เราเห็นในหลวงในทีวี ในรูปต่างๆ ที่มีติดอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด จนบางครั้งเราเองก็เกิดคำถามว่าทำไมรูปผู้ชายคนนี้ จึงมีอยู่ทุกที่ที่เราพบเจอ วันเวลาเปลี่ยนไปเราเริ่มเติบโตขึ้น เริ่มรู้จักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากขึ้น เริ่มรู้ว่าสิ่งที่พระองค์ทำคืออะไร เริ่มรู้ว่าสิ่งที่พระองค์ทำนั้น พระองค์ทำเพื่อใคร เราเริ่มรู้จักพระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยแล้วว่า พระองค์ไม่ได้เป็นพระราชาแบบที่มีอยู่ในหนังสือการ์ตูน แต่พระองค์ทรงเป็นมากกว่านั้น สิ่งต่างๆเหล่านั้น มันทำให้ผมได้ค้นพบคำตอบแล้วว่า ทำไมผมถึงรักในหลวง คำตอบนี้ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในจิตใจของผม มันดังขึ้นเรื่อยๆ กึกก้องขึ้นเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมครับว่า ยังมีอีกหนึ่งเสียงที่หนักแน่นและมีพลังยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น นั่นคือเสียงของพระเจ้าแผ่นดิน คือเสียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงตรัสให้กับประชาชนชาวไทย ว่าพระองค์ก็รักพวกเราเช่นกัน ผมจะขอยกตัวอย่างพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์ สุข แห่งมหาชนชาวสยาม ทุกท่านครับ ในหลวงรักเราทุกคน มหาชนชาวสยาม ทุกครั้งที่ผมได้ฟัง ได้อ่าน หรือได้เห็นถ้อยคำเหล่านี้ มันเป็นเครื่องย้ำเตือนใจว่า พระองค์ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเรา ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งประชาชนชาวไทย เพราะมหาชนชาวสยาม ก็คือประชาชนชาวไทย และประชาชนชาวไทย ก็คือผม คือคุณ คือเขา คือพวกเราทุกคนนั่นเอง ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีคลิปวิดีโอตัวอย่าง จากคุณหมอก้อง ดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย เขาคือคนหนึ่งที่พยายามหาคำตอบ ว่าทำไมเขาถึงรักในหลวง เรามาดูกันสิครับว่า หมอก้องเจอคำตอบแบบไหน อะไรที่ทำให้เขาได้พบคำตอบแบบนั้น เชิญชมได้จากคลิปวิดีโอเลยครับ
คำว่าเดี๋ยวก็จะพูดด้วยแล้วหมอก้องเนี่ยจะหุบปากไปตลอดชีวิต
อ่า
เขาพูดว่า
เขาบอกว่าเหนื่อยไหมหมอโอ้เหนื่อยดิครับ
เออ เออ
เหนื่อยยังไงล่ะครับเขาบอกว่าหมอรู้ไหมว่าทางที่หมอมาวันนี้ดีแล้ว
เออ
อืม
นี่ดีโอ้โห
โอ้โห อารมณ์ไหนเลยพี่อาอย่างนี้เรียกว่าดี
เออ ขอโทษครับลุงเอาสมองส่วนไหนคิดครับแน่
เออ เอาสมองคิดหรือเปล่าครับ
นี่
ดีแล้วดียังไงล่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าหมอรู้ไหมว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนน่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ทางมันแย่กว่านี้แล้วหมอลองเอามองมองภาพกลับไปแล้วกันว่านี่คือมีการพัฒนาแล้วเรายังเหนื่อยขนาดนี้
นี่ว่าดีแล้วอ่ะเอกสิบกับปีมันจะแยกขนาดไหนคิดเอาเองอืม
ขนาดไหนอะหมอคิดเอาเอง มีเคยมีเคยมีคนมาก่อนหมอนะ
อืม
แล้วไม่บ่นสักคำ ไม่มีคำบ่นเลย
อืม
จริงเหรอ
อืม
ใคร เขาตั้งใจเขาอยากรู้แล้วว่าเป็นใครเขาก็บอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไง
ตึ้งอยู่ตรงนั้นเลย
ตึ้งเลยครับ
เรานึกถึงภาพตัวเราเองเลยใช่ไหม ว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่ว่าทางแย่กว่านี้
จะลำบากขนาดไหน
จะลำบากขนาดไหนแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่าน
ไป
เสด็จไป โอ้โห
คือผมตอนนั้นนะครับ คำถามมันยิงมาเต็มไปหมดเลยครับอาต่อย
เออ
แต่คำถามถามคือคำถามมันยิงมาว่า
อะไร
หนึ่งจะลำบากขนาดไหน แล้วแต่คำถามที่เด็ดที่สุดเนี่ยที่ที่ที่ผมถามถามกับตัวเองแล้วผมก็พยายามหาคำตอบ แล้วภายหลังผมคิดว่าผมณวันนี้ผมคิดว่าผมได้คำตอบ
เออ
ก็คือ ท่านจะลำบากทำไม ถ้ามันไกลมันลำบากขนาดนี้ท่านจะลำบากทำไมเพราะว่าพระองค์ท่าน ไม่จำเป็นต้องลงมาทำเองก็ได้ ผมว่าณวันนี้ผมได้คำตอบ
มันคือ
เพราะท่านรักประชาชนของท่าน
ความจริงมันเป็นคำตอบที่หลายๆคนเคยถามและหาอยู่ตลอดเวลานะบางทีเรื่องที่พระองค์ทรงงานเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
น้อยมากเลยครับ
นี่ นี่เป็นแค่ตัวอย่าง
แค่เศษเสี้ยว
ที่เศษเสี้ยวของการทรงงานของพระองค์ท่าน ถ้าท่านจะหาคำตอบเนี่ยหมอกล้องพูดได้ชัดเจนแล้วว่าเขาพบกับตัวเขาเองแล้วเขาเจอแล้วว่าทำไมพระองค์ถึงทรงงานที่ลำบากขนาดนี้เพราะความรักนั่นเอง
ผมเชื่อว่าแผ่นดินไทย ทุกตารางนิ้วครับอาต่อยไม่มีที่ไหนท่านไม่เคยไป ตลอด พระชนมายุของท่าน ไม่เคยหยุดเลยครับ
ตั้ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไปไหนบ่นอีกไหมมีบ่นไหม
<laughs> ไม่บ่น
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 และไม่ว่าลำบากขนาดไหนก็สู้ได้
คือมันมีกำลังใจแล้วครับอาต่อยว่าถึงแม้ว่ารอยพระบาทที่ท่านเดินนำเราไปเนี่ยมันจะไกลมาก
กำลังใจ โอ้โห
แต่อย่างน้อยที่สุดขอให้เราได้เดินตามรอยทางที่ท่านเดิน
โอ้โห
ผมภูมิใจแล้ว
โอ้โหวันนี้ดีจังเลยอันนี้เหมือนกับที่เขาเรียกว่าไง ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะนะ เออจริงด้วยเราเป็นคนไทยเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้อะ ที่ตามตรงนี้เนี่ย
ทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วครับ
อ้าว
ทุกท่านครับ ผมคิดว่าตอนนี้หลายๆท่านคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่า ทำไมเราถึงรักในหลวง ทำไมเราถึงมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านมากมายเหลือเกิน นั่นก็เพราะว่า สิ่งที่พระองค์ทรงทำมาโดยตลอด พระองค์ทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทย ทรงทำเพื่อพวกเราทุกคน พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้ว หากในวันนี้เรามีโอกาส เราก็ควรจะทำเพื่อพระองค์ท่านบ้าง การที่เราจะทำเพื่อในหลวง ไม่จำเป็น ที่เราจะต้องทำในสิ่งที่ยากเย็น หรือเหนือบ่ากว่าแรงเกินกว่าความสามารถของเราเสมอไป ไม่จำเป็น ที่เราจะต้องใส่เสื้อสีเหลือง หรือเราจะใส่เสื้อที่มีหมายเลขเก้าอยู่บนเสื้อ แล้วบอกว่าเราคือประชาชนของพระราชา จริงอยู่ครับ ว่านั่นเป็นหนทางหนึ่งที่จะแสดงออกให้ทุกคนได้รู้ว่าเราก็รักในหลวง แต่การแสดงออกถึงความรักที่แท้จริง ก็คือการทำให้คนที่เรารักได้มีความสุข หากเปรียบประเทศไทยเหมือนกับบ้าน ในหลวงเปรียบเสมือนพ่อ พวกเราทุกคนคือลูกที่อยู่ในบ้าน หากลูกทุกคนทะเลาะกันเอง ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน พ่อก็คงเป็นสุขไม่ได้ พ่อก็คงมีความสุข ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหากวันนี้แล้วเรามีโอกาส เราก็ควรจะทำให้พระองค์ท่านมีความสุข หากเปรียบประเทศไทยเหมือนกับขวานหนึ่งด้าม ขวานที่ไม่มีด้าม นำไปใช้ก็ย่อมไร้พลัง หากมีด้าม แต่ไม่มีใบมีดที่แหลมคม นำไปใช้ ก็ย่อมได้ผลที่ไม่ดีมากนัก ขวานจะเป็นขวานที่สมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อมีทั้งด้าม มีทั้งมีดที่คมกริบ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน จะต้องประกอบด้วยเลือด เนื้อ เชื้อไข และประชาชนที่มีจิตมีใจของความเป็นไทย ถึงจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไป และทำให้พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนี้มีความสุขได้ โอ้พ่อหลวง พ่อเอ๋ย พ่อเหนื่อยแล้ว ยินเสียงแว่วทั่วโลกขนานถึง ราชดำริทุกครั้งยังตราตรึง ลูกนี้ซึ้งถึงรักปักดวงใจ พ่อทรงปลูกต้นไม้ในดวงจิต พ่อทรงคิดหนทางให้เติบใหญ่ คือต้นกล้าให้งอกงามในจิตใจ พ่อปลูกไว้ให้ปวงไทยเดินรอยตาม ขอบคุณครับ